น้องมื้อนี้สิสัมภาษณ์น้องแบงค์นะคะ แบงค์ร้อยค่ะเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ
ครับสวัสดีช่องแม่กับช่องพ่อด้วยนะครับ
ค่ะ เอาแม่นพี่
ผมไม่รู้ว่าสิคุยอหย่างให้เพิ่นฟัง ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนแม่ ตอนนั้น ตอนนั้นคือแบบมัน move on ไม่ได้ แม่เชื่อไหมว่า แม่กับยายน่ะ เอาผมไปจิตเวช
อืมเอา
แล้วผมก็ไปนั่งนั่งอยู่ในอันห้องจิตเวชผมว่าเอาคือมีแต่อันอันนี้บ่ได้ว่าเขานะครับผม
จ้ะ
คือมีแต่ไทผีบ้า ผมว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมอืม
เอาผมมาเฮ็ดหยังแต่นี้ผม เพราะว่าจริงๆแล้วผมผมน่ะ แค่ต้องกลับไปเจาะเลือด
อืม
ใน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 ช่วงนั้นน่ะ
จ้ะ
ผมแค่ต้องลากลับไปเจาะเลือดแล้วก็กลับมา
อืม
ผมก็เลยงงว่า เพิ่นเอาผมมาเฮ็ดหยังซั้นเดะแม่
จ้ะ
ผมก็ถาม ผมก็ถาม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 จนถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่า คนไข้ต้องรักษาสภาพจิตใจ ผมว่าผมไม่ได้เป็นอะไร ผมว่า ผมแค่ยังไม่พร้อมที่จะคุยให้ใครฟัง แม่นึกออกไหมผมผมยังแบบว่า
จ้ะแม่นแม่นมันยังยังงงอยู่
แม่นผมยังงงอยู่ว่าแบบ
ยังตกใจ
เราเคยเห็นแต่ในละครแม่นึกออกไหมครับ
แม่น
อันนี้ผมไม่ได้พูดเอานะ ผมผมเป็นอย่างนั้นจริงๆผมนึกออกว่า ผมเคยเห็นแต่ในละครว่า เขาเป็นจั่งซี้แหมแม่ แล้วมันเกิดกับตัวเราเองน่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามัน stun ไปแบบว่า
ขนาด
อ้าวมันเป็นเรื่องจริงบ่นี่จั่งซี้แหมแม่
ขนาดแม่นรถเขาเจ้าผ่าไฟแดงมาตำอ่ะสามคันรวดยังแบบเทื่อสิ
แม่นครับ ผมกลับบ้านไปนั่น
ตั้งสติได้
สิ่งที่แม่ผมเครียดคือผมไม่คุยกับใครเลยไม่คุยกับแม่
อืม
ไม่คุยกับยาย ผมไม่คุยเลย เพราะว่าผมยังเรียบเรียงกับตัวเองบ่ได้แหมแม่แม่นว่าว่ามันเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้
กับเหตุการณ์บ่ได้ มันมันเกิดขึ้นได้จั่งใด
แม่นครับผม ผมก็เลยแบบ
อันนี้มันก็เป็น
บัดนี้มื้อต่อมาผมก็เลยมานั่งเว้ากับแม่ว่าแม่สิเอาผมไปจิตเวชบ่ได้เดะผมว่าจั่งซี้ผมบ่ได้เป็นบ้า
อืม
แต่ผมแค่คิดว่าผมยังไม่พร้อมที่จะพูดเรื่องนี้
บ่พร้อมที่สิเว้ากับไผ
แม่นครับ บัดนี้สองสามมื้อต่อมาบอสก็เลยทักไปหา บอสกับพี่นิกกี้ที่ว่าเป็นผู้จัดการบอสอะครับ
อืม
ก็เลยทักไปหาว่าแบงค์เป็นจั่งใดแหน่นี่
นั่นล่ะ
ผมก็เลย ผมก็เลยได้พูดให้พี่นิกกี้ฟัง คนแรกที่ผมพูดให้ฟังพี่นิกกี้
อืม
ก็เลยได้พูดให้ฟังพ่อ ผมบ่เว้าให้ไผฟังเลยเดะ
อืม
ผมไม่พูดให้ใครฟังเลยว่าแบบเป็นอะไร เพราะว่าผมก็ยัง ผมน่ะยังเรียบเรียงกับตัวเองไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่ เหมือนที่แม่พูดเมื่อกี้นั่นแหละว่าแบบ
อืม จ้ะ
มันยัง มันยังไม่รู้เลยว่า
ก็เป็นห่วงเนาะแบบว่าได้ยินข่าวแบบมันยังคิด
ครับ แม่ผมผมไม่ตอบใครเลย
คิดภาพตามว่าคือแบบเคยคิดว่าสิจอดนอนค่ะก็เลยว่าบ่ได้ดอกแบบนี้อันตรายถ้าเกิดหยังขึ้นนี่บ่มีไผช่วยเราได้แม่นบ่
ครับ แต่ว่าวันวันนั้นน่ะมัน วันนั้นมัน มันดาวน์จริง ๆแม่ร่างกายมันดาวน์จริงๆพ่อ
อืม
มัน มันไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าทั้ง ๆ ที่ให้ Heartbeat ขับรถ ขับรถนะ
อืม
ผม ผมยังบ่ไหวเลย ผมไปฮอดปุ๊บผม ผมรู้สึกว่าบ่ได้อะ ต้องจอดต้องจอด จั่งใดก็ต้องจอด
อืม จ้ะ
จอดไสก็ได้จั่งซี้แหม
อันนี้ก็เป็นอุทาอุทาหรณ์ให้คน
แม่นครับ
ต่อไปว่าเราบ่
อืม
แม่
เตือนเตือนพอได้อย่างดี
ควร เขาเอิ้นว่าเตือน
ทุก
เลยเนี่ย
ภัย
วันนี้ผมกัดฟันมากเลยนะพ่อ
เออ
ต่อให้อยากนอนส่ำใดก็กัดแข้วไปให้ฮอดปั๊ม
นั่นแหละ
อาๆแม่นๆ
ข่าวของแบงค์นี่ทำให้พ่อนี่ผวาเลยเราไม่กล้านะไม่กล้าจอดเลย
พ่อผม แต่ตอนนั้นน่ะผมน่ะรู้สึกว่า มันมีรถบรรทุกจอดเยอะ
อืม
อืม
ผมเลยรู้สึกว่ามัน ตรงนั้นน่ะมันน่าจะจอดได้
อืมน่าจะมีเพื่อน
ในความหมายผมไง
อืมอืม
อือ ๆ ๆ
ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เขา เขาเจ้าจอดหลายจั่งซี้แหม
อืม
ผมก็เลยจอดนำ แต่ แต่เราไม่ได้คิดว่าเขาจอดนอน
อืม
อืม
เขาก็ต้องนอน นึกออกไหมแม่
อืม
ใช่ใช่
เขาจอดนอนเขาก็ต้องนอนเขา
แมน
ขนาดรถบรรทุกเขาก็ยังเจออีกเดะ
บ่ได้มี แม่นครับ ผมก็เลยแบบ แต่ดีที่พี่ ที่พี่คนนั้นมาช่วยไว้แบบทันมาก
อื ม
แบบทันมาก ๆ เลยแม่
ถือว่าโชคถือว่า
แบงค์แบบว่า
อืมบัดนี้ก็อ่าบัดนี้เป็นอุทาหรณ์ให้
แบงค์เนี่ยมีโชคมีบุญ
อุทาหรณ์อีหลีครับแม่
ว่า
ทุกวันนี้แม่ยังคอยห่วงอยู่เลย แม่ แม่กับยายที่บ้านยังคอยห่วงว่าแบบ
อุทาหรณ์ว่าผู้ใดจะขับรถไปผู้เดียวเนาะคือ
จนกระทั่งแบบว่าแม่รู้ไหมว่า
สุด
อันนี้ผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ ผมพูดช่องแม่กับพ่อช่องแรกเลยว่า
อือ
ผม ก่อนที่ผมจะขึ้นร้องเพลงโชว์ของผมอะ
อา
แม่ทักมาว่า ปีสุดท้ายได้ไหม
อืมแม่ไม่อยากให้ไปต่อ
เพราะว่า แม่นครับ ผม
ก็เป็นห่วงในความรักความห่วงของ
เออแม่
แม่นครับผม
แม่นะ
ห่วง ก็คือห่วงการเดินเดิน
ห่วงแรง
อืม
ทาง
ผมก็เลยบอกว่า ผมเพิ่ง โอกาสผมเพิ่งมาปีนี้แม่
ค่ะ
เหมือน เหมือนแม่กับพ่อน่ะ
อืม
ค่ะ ๆ
ก็ได้เห็นโอกาสผมในปีนี้ ผมก็เลยนึกว่า
อืม
ถ้าผมไปต่ออีก
ค่ะ
ผมน่าจะมีโอกาสอีก
ใช่ใช่
จั่งซี้
อืมก็
อัน
นะครับพ่อผมก็เลย
คือ สรุปว่าฤดูกาลหน้าแบงค์ไปต่อคือเก่า
แม่เชื่อไหมผมผมคุยกับแม่น่ะ
อืม
ผมคุยทั้งน้ำตาเลยว่าแบบผมขอได้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฤดูกาลหน้าผมยืนยันว่าผมยังอยู่ที่นี่ แล้วก็ยืนยันว่าถ้าผมได้ลงจากหม้องนี้แล้ว
ค่ะ
ผมบ่ไปไสแล้ว เพราะว่า
อืม
เพราะที่นี่มีพี่ครูเอ
อืม
ใช่
แต่ แต่ แต่ผมเรียกพี่เอ
ค่ะ
เพราะว่าแกเลี้ยง เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับ
อืม
เพราะว่าแม่ แม่กับยายนี่จะไว้ใจพี่เอ ถ้าเกิดผมออกจากนี้แล้วก็คือบ่ได้ไปไสแล้ว ก็คือต้องไปเป็นครูคือเก่า
บัดนี้เหตุการณ์รอบสอง
ครับ
คือแผ่นดินไหวอยู่กรุงเทพ
แผ่นดินไหวอยู่กรุงเทพครับ
อืม ก็คือสรุป
แต่ว่าจุดที่แบงค์อยู่มันห่างอยู่แม่
อืม
เพราะว่าวันนั้นแบงค์ยังไม่ได้ไปงาน
อื
ตอน ตอนที่แผ่นดินไหวเรายังไม่ได้งาน
ม
แต่ว่าไลฟ์สด
อ
ไลฟ์สดอืยู่
ม
บัดนี้ อั่น ผมก็เลยกลิ้งลง ลงจาก อั่น ที่นอน
อืม
แล้วฮาร์ดบีตน่ะ คนที่ขับรถให้ตอนเนี้ย
ค่ะ ๆ
เขาเลยบอกว่า ที่ ที่เรากลิ้งนี่ มันเป็นเพราะว่ามัน อะไรจั่งซี้นะ
อืม
อ่าเราคิดไปเองหรืออิหยัง
อืม
อืม
บัดนี้ผมก็เลยมาเลื่อนเบิ่งเฟซ
อืม
ผมก็เลยมาเลื่อนเบิ่งเฟซ ผมเลยเห็นเขาโพสต์ว่าแผ่นดินไหว
อืม
ผมก็เลยเห็น
อืม
อั่น บัดนี้ผมก็เลยสังเกตเสียงข้างนอกห้องของน้องสาวนั่น มีคนเขาวิ่งลงจากตึก ผมก็เลยส่องออกไปเบิ่ง
อืม อืม
สรุปก็คือว่าแผ่นดินไหวอีหลี ตอนนั้นน่ะไม่รู้เลยแม่ ไม่รู้เลยว่าเป็นแผ่นดินไหว แต่รู้แค่ว่าผมน่ะไลฟ์สดอยู่ แล้วอยู่ดีผมก็กลิ้งลงจากหมอน
อ
เพราะว่ามัน
ื
มัน มันมัน
ม
มันเคลื่อนไหวไหมครับแม่น
มันมัน มันโอเค
บัดนี้ บัดนี้ อั่น ฮาร์ดบีตนั่น ฮาร์ดบีตนอนอยู่ ฮาร์ดบีตก็เลยสะเดิด สะเดิดตื่นขึ้นมาว่า เอ้า นึกว่าแม่นเป็นผู้เดียวจั่งซี้แหมแม่
อืม
ก็เลย อั่น ก็เลยฟังเสียงจากข้างนอก เขาเจ้าพากันแล่นลง ก็เลยพากันแล่นลงแล้วไปจับใจความได้ว่ามันเกิดแผ่นดินไหว
อืม ก็ถือว่ อะ
แต่ว่าจุดที่แบงค์อยู่น่ะห่างอยู่ครับ
ฤดูกาลที่ผ่านมา จ้ะฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าเราแบบผ่านอิหยังที่แบบอัน
ถามว่า
เท่ากับ
นี้มาเราผ่านมาได้
ผ่านผ่านเรื่อง เลวร้ายมาได้ไหมก็
ผ่านผ่านมรสุม
จ้ะ
ผ่านมาได้ แต่ว่าก็ยังเจอเรื่องดีๆกับ
อืม
อันนี้ อันนี้แบงค์ไม่ได้อวยนะครับผม
จ้ะๆ
ก็เจอเรื่องดีๆจากแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมที่เพิ่
อืม
อืมจ้ะ
นคอยแบบว่า
จ้ะ
มาให้กำลังใจ
ดูแล support กำลังใจ
จ้ะจ้ะ
อืม
อาจจะ อาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่หายไปแหมแม่
จ้ะ
ครับ มันไม่หายไปเลย
จ้ะ
ทั้งๆที่
คิดว่าได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปคือได้รับความพลังตรงนี้มากมากกว่าเดิมเพราะว่าจาก
มากมากเลยพ่อ มัน มันทำให้เรามองข้ามในเรื่องของมาลัย เรื่องของเงินไปเลยแม่
อืม จ้ะๆ
เหมือนวันนี้ที่แม่ยังงงว่าทำไมผมไม่ขึ้นจั่งซี้ ผมมองข้ามไปเลย ผมรู้สึกว่าผมเฮ็ดงานจบแล้ว
อื
ก็คือจบ
ม
อืม
ต่อให้ผมขึ้นหรือไม่ขึ้น
จ้ะๆ
ก็ไม่แปลก เพราะว่าขึ้นไปมันก็
แม่งงเอ้าบ่สบายหรือเปล่าหยังจั่งซี้นะ
ครับ แต่ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้ทำตรงนั้นแล้วอะ
จ้ะ
ไม่ต้องขึ้นก็ได้
ก็โอเคก็ถือว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเราผ่านอิหยังที่มันแบบว่า
ครับ แม่นครับแม่
ที่สิ่งที่บ่ดีฤดูกาลหน้าก็ขอให้แบบมีแต่เรื่องดีดๆจ้ะปังๆ
ครีับ
ครับ
แล้วก็
ทั้งสองคนล่ะขอให้มีแต่ปังๆค่ะ
ผมขอขอบคุณช่องพ่อ อ่า พ่อไทยแม่เอื้องนะครับผมที่คอยถ่ายผมตลอดนะครับผม
ค่ะ <chuckles>
ทุกครั้งที่แม่มากับพ่อมาจะคอยถ่ายผมตลอด
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
อาจจะเป็นสองช่องที่แบบว่าคอยแบบว่าให้ ให้ทุกคนได้เห็นว่าแบงค์มีความเคลื่อนไหวจั่งใดนะครับผมหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ จ้ะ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 ค่ะ
เพราะว่า อย่างที่แม่กับพ่อรู้ว่า ถ้าเกิดถึงช่วงเวลาแต่งหน้าปุ๊บนี่ แม่จะรู้เลยว่าทักหาแบงค์นี่บ่ตอบจั่งใดก็บ่ตอบนะครับ
จ้ะ
<chuckles> ครับ
ผม
<laughs>
พ่อคือกันนะครับผม
จ้ะ
ก็เลย ก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับผมฝากติดตามช่องแม่เอื้องพ่อไทยนะครับผมว่า
ไทสุรินทร์สัญจรกับเอื้องสตอรี่
ใช่ครับผมว่า ว่า อ่า ชีวิตของหมอลำ แล้วก็ชีวิตของแดนเซอร์เป็นยังไงนะครับผมอยากให้
อืม
อยากให้ทุกคนได้ติดตามว่า พ่อกับแม่น่ะถ่ายทุกคนอีหลีครับผม
ได้ทุกคน
แล้วก็ถ่าย ถ่าย
บ่ได้ว่าเลือก
ถ่ายการเคลื่อนไหวใช่
จ้ะอืม
แกถ่ายการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวจริง ๆ ครับผม แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับผม
<chuckles>
ทุกคนเชื่อบ่ว่าขนาดแม่กับพ่อเอาของกินมาให้ผมน่ะ ผมยัง ยังไม่มีโอกาสได้ออกมาเอาเลยนะครับผมแล้วก็แม่กับพ่อก็รู้ดีว่า
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเลยเวลามาแล้วนี่ คือ คือรู้ตัวแล้วว่า
อืม
บ่ได้แน่นะครับ
จ้ะ
จั่งใดก็ขอฝากทุกคนนะครับผมติดตามสองช่องนี้นะครับผมให้
จ้ะ จ้ะ
ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าชีวิตหมอลำเป็นยังไงนะครับผมจั่งใดขอบคุณหลาย
จ้ะวันนี้ก็ฝากน้องแบงค์ร้อยนำเด้อค่ะพี่น้อง
ๆนะครับ
ครับ
แบงค์ร้อยเพชร
ก็
คร
บ้านแพงน้อั
บ
ขอบคุณครับผมขอบคุณน้องแบงค์ร้อยครับที่เสียสละเวลาให้
งเก่งมีความสามารถหลายอย่าง จ้ะวันนี้แม่
ครับ
สอบถามข้อมูลความรู้สึก
สิเดินทางต่ออ่า
ขอบคุณช่องพ่อ
ต่าง
ฤดูกาลหน้าขอให้ปัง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 
ช่องแม่นะครับผมที่ คอย คอยถ่ายลูกชายคนนี้นะครับผม
จ้า
แล้วก็คอยให้กำลังใจลูกชายคนนี้มา
โอเ
ๆคร
ตลอดนะครับ
ับ
ค
รักพ่อกับแม่นะคร
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับเดินัทางปลอดภัยนะ
บ
ปังปังไปเดินทางปลอดภัย
ครับผม
<chuckles>